สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yo Gamer Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ Shopee เนี่ย ตอนนี้ Shopee เขาปล่อยเครดิตให้นะครับ เหมือนพวก บัตรเครดิต บัตร อิออน แล้วนะครับ ในเพจของลงทุนแมนเนี่ยเขาได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่า Shopee กำลัง Disrupt บัตร อิออน และบัตรเครดิตนะครับ ตอนนี้ Shopee มีการให้ผ่อนชำระสินค้าแบบคิดดอกเบี้ยด้วยอัตรา 2.33% ต่อเดือน หรือ 28% ต่อปีนะครับ ซึ่งเป็นอัตราเดียวกับสินเชื่อบุคคล โดยที่จะได้ 6,000 บาทไปใช้ก่อนนะครับ ไม่ต้องมีหลักประกันนะฮะ แล้วคำถามที่พบบ่อยก็คือ แล้วจะได้ทุกคนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ทุกคนนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมเปิดร้านขายใน Shopee ด้วย แล้วก็ผมช็อปของในนั้นด้วยนะครับ Shopee นะครับ จะเอาครับข้อมูลการซื้อขายที่เกิดขึ้นในระบบแต่ละวันนะครับ ซึ่งเยอะมากเนี่ย ที่เขาเรียกว่า Big Data นะครับ เอามาวิเคราะห์นะครับว่าใครนะครับจะได้นะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้นะครับ วิเคราะห์ได้ดีกว่าสถาบันการเงิน ที่ปล่อยสินเชื่ออีกด้วยซ้ำนะครับ เรื่องนี้นะครับทำให้รู้ว่าโลกในอนาคตเนี่ยเส้นกั้นระหว่างธุรกิจจะจางลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อรู้ตัวอีกทีธุรกิจที่เราคุ้นเคยอาจจะกลายเป็นอดีตเสียแล้วนะครับ ต่อไปเราอาจจะไม่ต้องใช้บัตรเครดิตบัตร อิออน แล้วนะครับ เพราะคือแอปพลิเคชันพวกนี้ไม่ว่า Shopee Lazada นะครับ เขาอาจจะปล่อยเครดิตเองโดยใช้ Big Data เป็นข้อมูลนะครับ ตรงนี้ ID ของผมเนี่ยของผม ได้มา 6,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปว่า มีวิธีขั้นตอนการสมัครยังไงนะครับ ผมก็ไปดูของแฟนผม แฟนผมเขาไม่ได้เปิดร้านแล้วก็ไม่ค่อยได้ช็อปของใน Shopee นะครับ ก็เลยไม่ได้ตรงนี้ครับ เราเข้าไปดูกันเลยฮะ ก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับ ขั้นตอนการสมัครเดี๋ยวผมพูดให้ดูก่อนนะครับ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการสมัครก็คือ ใช้บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ สลิปเงินเดือน ล่าสุดหรือรายการเดินบัญชีนะครับ ตรงข้อ2เนี่ยสลิปเงินเดือนเนี่ยผมไม่มีอยู่แล้ว เพราะตอนนี้ผมตกงานอยู่นะครับ แล้วก็ รายการเดินบัญชีก็รายได้เนี่ยเป็นศูนย์มาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับ ก็คือไม่มีเงินเข้ามาเลย ตรงนี้ผมยังสมัครได้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูว่าผมสมัครไงนะ ผมใช้บัตรประชาชนเสร็จนะครับ แล้วผมก็ไอ้ตรงข้อ2เนี่ย ผมใช้วิธี เปิดแอปพลิเคชัน ผมใช้กสิกรนะครับ แล้วก็ ถ่ายว่าเงินในบัญชีตอนนี้นะครับ เหลือเท่าไหร่แค่นั้นเองครับ ซึ่งก็เหลือไม่ได้เยอะมากนะครับนะ ไม่ น้อยกว่าที่เขาให้นี่เขายังให้มาอีกนะครับ ก็ผลประโยชน์ที่ได้รับคือเราสามารถช็อปก่อนแล้วจ่ายทีหลังได้นะครับ จ่ายภายในวันที่ 10 ของเดือนนะครับ แล้วก็มีแผนการผ่อนชำระด้วยนะครับ ว่ามี หลายรูปแบบนะว่าเราจะผ่อนกี่เดือนได้นะครับ เข้าไปดูกันเลยนะฮะ ก็กดไปที่ฉันก่อนครับ ที่ฉันตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนไปครับ คือถ้าคนที่ได้เนี่ยมันจะมีเขียนตรงนี้ครับว่า Shopee Credit นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยเขาให้มาที่ 6,000 บาทก่อนครับ วิธีการสมัครผมบอกไปแล้วนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนกับ ไอ้สลิปเงินเดือนเนี่ยไม่ต้องนะครับ รายการเดินบัญชีไม่ต้องใช้ครับ แค่คุณถ่ายรูปหน้า ไอ้ แอปในมือถือครับ ว่าคุณเหลือเงินในบัญชีเท่าไหร่ครับ เขาก็อนุมัติให้แล้วนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ ใช้นะครับ แต่วงเงินที่ได้เนี่ยได้มา 6,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับ มันจะมีตรงนี้นะ เราเข้าไปอ่านได้นะครับ เนี่ยกดตรงเฟืองเนี่ย แล้วก็มีคำถามที่พบบ่อยนะครับ Shopee Credit คืออะไรนะครับ เราเข้าไปอ่านได้นะ คืออันนี้มันเพิ่งมีเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเองนะครับ อันนี้เดือน 7 นะ ผมเพิ่งได้เร็วๆนี้เองนะครับ ก็คนที่จะใช้ได้นะครับ ก็ต้องมีอายุมากกว่า 20 ปีนะครับ มันก็จะมีแบบว่า เนี่ยวิธีการยืนยันตัวนะครับ ก็มีถ่ายรูปพร้อมบัตรประชาชนเรานะ เนี่ยไอ้ตรงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แผนธุรกิจและการเคลื่อนไหวบัญชีไม่เกิน 2 เดือนเนี่ย คือรูปตรงนี้ครับ ผมใช้วิธีถ่ายแอปพลิเคชันจากมือถือว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่เองนะครับ ไม่ได้ว่ามีรายการเดินบัญชีอะไรเลยครับ ส่วนรูปภาพประกอบร้านค้าเนี่ยไม่ได้ใส่นะครับ เขาบอกว่าไม่จำเป็นก็ไม่ได้ใส่ เว็บไซต์ของร้านค้าออนไลน์ไม่จำเป็น ตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่นะ ไม่ได้ใส่ ใส่ไปแค่ตรงนี้อันเดียวครับ ผ่านนะ เขาก็ป้อน เขาจะ ป้อน OTP ยืนยันนะครับ ส่งมาที่เบอร์มือถือเรานะ ก็ให้เรากรอกเลข 6 ตัวเข้าไปครับ รอประมาณ 1 วันครับ ก็จะอนุมัตินะ เนี่ยเขาบอกว่าตรวจสอบประมาณ 1 วันนะครับ วงเงินเนี่ยก็คือช่วงแรกเขาจะให้สูงสุดนะครับ ไม่เกินรายละ 6,000 บาทนะครับ ให้มากกว่ารัฐบาลอีกนะ <laughs> ให้อะ แต่ว่าอันนี้เราต้องใช้หนี้เขานะครับนะ เวลาช็อปเสร็จต้องไปจ่ายเดือนถัดไปนะครับ ต้องวางแผนดีๆนะฮะ แต่อย่างน้อยก็สำหรับคนที่ตกงานไม่มีเครดิต ไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับ ไม่มีรายการเดินบัญชีเนี่ย ก็เขายังให้เขาก็จะใช้ Big Data ดูว่าใครที่มีพฤติกรรมการช้อปปิ้งหรือมีร้านค้า ผมมองว่าถ้า user ไหนมีร้านค้าด้วยโอกาสจะได้เยอะสูงนะครับ ก็วิธีการจ่ายเงินเราสามารถจ่ายด้วย AirPay Wallet ได้นะครับ อย่างสมมติเนี่ยเขาบอกว่าเรามีเครดิต ที่ต้องจ่ายเดือนละ117 59 บาทต่อเดือน 40 บาทต่อเดือนอะไรเงี้ย เราสามารถเอาเงิน ใน AirPay Wallet ที่เรามีอยู่นะครับ เอามาชำระได้นะ ก็จำนวนเงินที่ต้องจ่ายแต่ละเดือนนะครับ ให้ดูที่หน้านี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่า บิลของฉันนะครับ ว่าเดือนนี้ วันที่ 15 14 13 12 เนี่ย แต่ละวันเราต้องจ่าย สมมุติว่าเราช็อปทุกวันนะครับ เราต้องจ่ายวันนี้ 50 บาท 100 บาท 100 บาท 300 บาท อะไรประมาณนี้นะ ก็ให้เพื่อนๆกดชำระเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ให้ไปตัดกับ AirPay หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามีนะฮะ นี่ครับ มันก็จะขึ้นว่าเนี่ยจ่าย 51 บาทนะครับ ชำระเดี๋ยวนี้นะครับ ตรวจสอบวงเงินคงเหลือ ก็ตรวจสอบที่กดไปที่ฉันนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Shopee Credit นะ มันก็จะบอกว่าวงเงินคุณเหลือ อันนี้สมมุติว่ามี 9,000 บาท เหลือใช้ได้อีก 6,700 บาทนะ อะไรประมาณนี้ ประวัติการทำธุรกรรมนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้นะ <laughs> บอกหมดนะ ก็เอาว่าเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ยังไม่ได้ช็อปนะ เพราะผม จริงๆก็ไม่ได้ช็อปบ่อย ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ ใช้ประมาณไอ้พวกโค้ดส่งฟรีเนี่ย ถ้า free shipping ตรงนี้หมดผมก็ไม่ได้ใช้นะครับนะ ผมก็ ใช้แค่นี้นะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะให้4ครั้งต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ลดเหลือแค่3ครั้งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ว่าตอนนี้มัน Shopee เขามีบริการใหม่เขาปล่อยเครดิตให้ลูกค้านะครับ โดยดู จาก Big Data ที่เขามีนะครับ ว่าพฤติกรรม User ไหนที่ช้อปปิ้งบ่อยๆ หรือว่ามีร้านค้าเป็นของตัวเองนะครับ ผมว่าอาจจะได้กันทุกคนนะ แล้วขั้นตอนสมัครก็ง่ายแสนง่ายครับ ใช้แค่บัตรประชาชนครับ แล้วก็ Book Bank นะ Book Bank ก็ถ่ายแค่ statement หน้าล่าสุดของในมือถือเลยก็ได้นะครับ เราไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องรายการเดินบัญชีอะไรนะครับ ก็ผ่าน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ แล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ